Everyone ignores me. ทุกๆคนน่ะไม่มีใครสนใจฉันเลยอ่ะ Translated into Martin's means today I'm feeling ignored and unacknowledged. I feel as though nobody sees me. จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกำลังบอกว่า วันนี้แค่แค่วันนี้ค่ะ Today I am feeling ignored. คุณเห็นไหมถ้าผู้หญิงใช้ present continuous แต่แรกนี่ก็จบแล้ว I am feeling ignored and unacknowledged. คือวันนี้ฉันฉันรู้สึกฉันกำลังรู้สึกว่าฉันไม่ไม่ได้รับความสนใจและได้ไม่ไม่ได้รับการยอมรับ I feel as though nobody sees me. ฉันรู้สึกราวกับว่าไม่มีใครเห็นฉันเลย Of course, I'm sure some people see me. แน่นอนฉันฉันรู้แหละว่ามันมีใครบางคนเห็นฉันอยู่ but they don't seem to care about me. แต่พวกเขาดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจฉันจริงๆอะ I suppose I'm I'm also disappointed that you have been so busy lately. แล้วฉันเดาว่าฉันก็คงจะรู้สึกผิดหวังด้วยแหละ ที่คุณน่ะยุ่งมากเลยช่วงที่ผ่านมาเนี้ย lately ก็คือเร็วๆนี้อะนะคะ I really do appreciate how hard you're working and sometimes I start to feel like I'm not important to you. ฉันน่ะรู้สึกขอบคุณมากแล้วฉันก็เห็นค่านะที่คุณทำงานหนักมากช่วงเนี้ย แต่บางครั้งเนี่ยฉันก็อดไม่ได้อะที่จะรู้สึกว่าฉันไม่สำคัญกับคุณเท่ากับงาน I'm afraid your work is more important than me. ฉันกลัวว่างานของคุณจะสำคัญกว่าฉันน่ะ Would you give me a hug and tell me how special I am to you? คุณจะกอดฉันหน่อยได้ไหม แล้วบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันเนี่ยสำคัญกับคุณแค่ไหน นี่แหละค่ะ คือความหมายที่แท้ทรูที่ผู้หญิงพูดว่า everyone ignores me ไม่มีใครสนใจฉันเลย เนี่ยจริงๆแล้วเขาเขารู้สึกแบบนี้ เออ นะคะ without this ซึ่งมันยาวกว่ากันมากเลยนะ ซึ่งบางทีเราก็ขี้เกียจพูดอะนะ เออ without this translation แต่ถ้าผู้ชายไม่ได้รู้ว่าเขารู้สึกแบบนี้ ผู้ชายก็จะคิดว่า ผู้ชายจะได้ยินว่า I'm so unhappy I just can't get the attention I need. ฉันรู้สึกไม่มีความสุขมาก แล้วฉันก็ไม่ไม่ได้ความสนใจที่ฉันที่ฉันต้องได้ Everything is completely hopeless. ทุกๆอย่างเนี่ยมันช่างสิ้นหวังเหลือเกินอะ Even if you don't notice me แม้แต่คุณยังไม่ยังไม่สนใจฉันเลยอะ and you are the person who is supposed to love me แล้วคุณเนี่ยควรเป็นคนที่ควรจะรักฉันที่สุดป่ะ You should be ashamed. คุณต้องคุณต้องแบบว่า คุณต้องอายนะ คุณต้องแบบ ashamed like คุณต้องละอายได้แล้วนะ You're unfo uh, you are so unloving. คุณนี่ช่างเป็นคนที่ไร้ความรักสิ้นดี I would never ignore you this way. ฉันจะไม่มีวันเพิกเฉยคุณแบบนี้แน่ เนี่ยพอผู้ชายนะคะ ฟังคำว่าเอ่อฟังคำว่า everyone ignores me เขาก็จะคิดไปอย่างนี้เลยทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายคะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงของคุณเนี่ยยังไม่ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วยังใช้คำพูดแบบเหมารวมอยู่นะ คุณต้องเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขากำลังเจ็บปวดอยู่ข้างในนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่าน เออ ยังไงก็ต้องฟังอะ่ะ เออ เนี่ยมันจะมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ